ผมค้นพบความจริงอย่างหนึ่งครับของคนที่ประสบความสำเร็จมาเล่าให้ฟังกัน มาผมจะเล่าให้ฟัง
ใครที่กำลังคิดจะเข้าสู่วงการของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าหยุดก่อน เพราะวงการนี้มันไม่ง่าย อันดับแรกอ่ะถ้าอยากจะสำเร็จอ่ะ ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน ว่าจะสำเร็จไปเพื่ออะไรทำไมต้องสำเร็จ แล้วทำยังไงถึงจะสำเร็จ แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างถึงจะสำเร็จ ที่สำคัญที่สุดเป้าหมายต้องโคตรชัดเจน เป้าหมายต้องมีขอบเขตต้องวัดได้ และที่สำคัญคือต้องรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่ที่จะได้มันมา และปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเจอคือคนไม่เห็นด้วย บางครั้งคนจะตราหน้าคุณว่าคุณน่ะบ้า เพื่อนที่คุณคบรอบๆตัวจะเริ่มหายไป ไม่มีใครเข้าหา คุณจะต้องฝึกที่จะอยู่โดดเดี่ยว อยู่คนเดียวให้ได้ และอีกทักษะหนึ่งที่จะทำให้คุณอยู่รอดไปจนถึงการประสบความสำเร็จก็คือกำลังใจ คนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยกับคุณ คนรอบข้างจะคอยดูดพลังไปจากคุณ แล้วก็คอยถากถางคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงเอาตัวรอดจากคำพูดคำดูถูกและคำดักถางจากคนรอบข้างของคุณให้ได้ ข้อที่ 2 คุณจงเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ พัฒนาตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่คุ้นเคย คุณจะต้องลงมือทำมันอย่างต่อเนื่องทำในสิ่งที่มันไม่คุ้นเคยทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยาก และที่สำคัญคุณจะต้องเลิกทำอะไรที่มันไม่สนับสนุนกับเป้าหมายของคุณ คุณจะเจอกับชีวิตที่อยู่ในช่วงยากลำบาก แล้วก็เป็นช่วงที่ท้าทายตัวเองมากๆ มันมีอยู่ 2 คำตอบที่คุณจะตอบกับตัวเองคือ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ถ้าคุณเลือกว่าคุณจะไปต่อ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ร้อยละ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์จะบอกว่าพอแล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมดีกว่า ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายที่เป็นคนประสบความสำเร็จอยู่ในวงการนี้ได้ คือคุณต้องทำทุกอย่างซ้ำๆและทำอย่างต่อเนื่อง เอดิสันใช้เวลาในการที่จะผลิตหลอดไฟ 1 หลอดขึ้นมาให้สำเร็จนับหมื่นครั้ง ผู้พันแซนเดอร์ทอดไก่ไปแล้วพันกว่าครั้งกว่าจะขายไก่ได้ บางฮาซันพิมรี่พายไลฟ์สดไม่มีคนดู จนกระทั่งตอนนี้ผ่านไปหลายปีไลฟ์ขายของที่มียอดขายมากที่สุด และนี่คือความจริงบางส่วนเท่านั้นในวงการของคนที่ประสบความสำเร็จที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง บอกแล้วครับว่ามันไม่ง่าย แต่ถ้าคุณทำได้ คุณจะมีชีวิตที่โคตรดีกว่าเดิมแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ